ฮาบอกะก็เราเข้าคำนอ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 หุดไปเลยทำไมฮาบอกบางคนเขาใส่เฟสแกงแล้ววะงงน้อมน้อมน้อนอมอลูกนอน้อยร5โอ้พี่สู้วันนอนาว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 บยิ้มมแบ็กค์มแบ็กสเปซสเปซเดีเยวมาเตอร์มาเตอร์มาเตอร์เตอร์สเปซสเปซดีสเปซดีทยิ้มนองทยิ้มอยิ้มอให้ฮาบอกซ้ำให้บอกซ้ำทยิ้มทยิ้มทย ไอคำยิ้มองคำยิ้มองคำยิ้สมองคำยิ้มองคำยิ้มองเราไม่ใช่เกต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 ดิเฟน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 โอ้โหคำยิ้มอคำยิ้สมิคำยิ้สิคำยิ้มคำยิ้มคำยิ้มคำยิ้คำามรู้มีรมีไอวันรู้ว่มีเขตเรามีไฟโอ้ทีู่วันต่อมีวิจิงสวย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 วัดเต็มวัดเต็มสเปซเนียสเปซเนียเฮ้ยระวังรคับบอกเขาเฮ้ยแครเวสแครเวสเอ้งแครเวสวสแคเวส เอ้แคเซาแคเซาน่เด่นว่าแคเซาแคเซาเดนเกยเดนเกตเดนเกตเดนเกตเดนเกเดนเกตสเปซสเปซเนี่ยสเปซเนี่ยลงไม่ได้มนลงไม่ได้โดนโดนตัดหมดเลยเอ้ไอวานนาน่าแค่นอนแค่นอแคนอแคนอลูกนอตลูกน็อตลูกนอตลูกน็อตเกน้อน็อตุกน็อตนอตนอกนอน้องเดินออกก่อนอนอนออออีออีอีออลนออออกอ

ปวยสวยสวยคเาหม้อนาวคเสานาวคำเานาวคำเสานาวคเาเคาหม้อคเหม้อเดโซแบสเดโซแบสคเสาคำเสาคำเสาคำเสาหม้อคำเสาหม้อคำเาหม้อรู้มีรู้าเาอินไโอพีูวันบิ๊กโซบิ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 กสวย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 ่ก่อนถ่าอนคนเอคำลอยอิดคาลอีปิดสเตเบลไ์ปิดสเตเบลไลต์ิดสเตเบลไ์ดอูดีกี่ดรดดดดดดูน็อตเวทให้อสเปสสเปสแค่เสอินแค่เสอิ โอเคนะนาคาซิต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 โอเคโชิววชิลูกเสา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 ารอดีเฟนต์ก่อนนะดีเฟนต์เฟิร์สดีเฟนต์เฟิร์สดีเฟนต์มิดเดิสดีเฟนต์เฟิร์สเอลูกิงเอลูกิงเลูกมิดเดเฟนต์เฟิร์สดีเฟนต์เฟิร์สดีเฟนต์เฟิร์สไอหัวหัวมงชิวชิววชิดีเฟนต์เฟิร์สดีเฟนต์คาคามอเยียมันไปเรื่อยเยียมันไปเรื่อยจนก่ามันเลเกตเหยียบมันไปเรื่อย

โอเคคำเสาคำเสามอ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 เาอิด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 แคฟเาแคฟเานะมันมีเกตนะแคฟเาอิจ้าแคฟเาอิเงเกตแอนเกตนเกตแค่ฟุเาอิดแคลูเ้าลูกเ to you right ้า <keyboard> ล <code> ูกเสาลูาวันลูกเสาลูกเาลลูกเสาลูกเสาเาาลูกเลูกเสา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 ลูเกเาลูกกเาลูกเาลูกเาลูกเกเาลูกเกเาลูกเกเาล โอเคคำทซวิทคำทวิทคำทซวิทเวิทอย่าพลาดอย่าพลาดคำทวิทจ้าคำทซวิทคำทซวิทเลยอย่าตายคำทซวิทตายผมขอโทษตายผมคำคำอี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 โอ้ยโอ้ยเสียเยอะไปวะเนี่ยโอ้ยผมต้องรีเมาอ่าผมเหลือกี่นาทีวะเนี่ยสี่นาทีเหลือกี่ก่อนโอ้ยจีโอ้ยจีโอเคโอเคคำอีคำอคำอีคีคำอีคอีไอแคทที่นี่ดิ แกงเกอร์อากิล่าอยู the okay, er, er, ep, ่ตรงนี Le ep, Le ep, well. Le ep, Le ep. ้ด้วยโอเครีเปฟรรีีชจะคนจัดมันจะเอกกำไรไปรีแล้วกลับมาใหม่นะไม่น่าทัน